ยำทะเลนัว ยำทะเลในตำนานฉบับชาวเลด้วยอ่าโอ้โห เดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดู ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนี่
สองคนไม่ทันเลยอ่ะ
อืม
ฮะสองคนมือระวิงเลยคุณน้าจ๊อด
นี่ นี่ ดูนะครับ
ฟ้องด้วยภาพ
ฟ้องด้วยภาพฟ้องด้วยภาพอย่างนี้เลย นี่ อันนี้ทำอันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ยำตะไคร้กุ้งสะดุ้งค่ะ
ยำตะไคร้กุ้งสะดุ้ง
ใช่
เอาแค่สะดุ้งนะครับ ไม่เอาตกใจเอาแค่สะดุ้งพอ นี
โหดูสีดิ่แซ่บแน่
นี่สะดุ้งสะดุ้งแล้ว
อันไหนนั่นแล้ว
อยากสะดุ้งแบบนี้ต้องมาตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สี่วันอ่าคุณมาเจอ แบบนี้ดูผมให้ดูวัตถุดิบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ต่อกันเลยอันนี้อะไรจ๊ะ
ค่ะอันนี้จะเป็น หมึกมะนาว
หมึกมะนาว นี่นี่ขอแอบไปดูกุ้งสะดุ้งเขาหน่อย นี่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 เท่าไหร่ครับ
อันนี้หกสิบบาทครับผม
หกสิบบาทฟ้องด้วยภาพไม่ได้โม้อ่า ต่อเลยหมึกมะนาว คนละครึ่งได้ด้วยนะคนละครึ่งด้วยนะครับหกสิบบาทจ่ายแค่สามสิบเอง มาดูอันนี้มาดูอันนี้ โอ้โหดูสีน้ำยำมันจะเป็นไง
อุ้ยโทษค่ะ
แซ่บซีดแซ่บซีด นี่ครับหมึกครับ หมึกเอาไปสะดุ้งหน่อยสะดุ้งป่ะ มาแล้วนี่ อืมแล้วก็ราดน้ำยำลงไปแบบนี้เลย เท่าไหร่ครับอย่างนี้
หกสิบบาท
หกสิบบาทเหมือนกันโอ้เอามากันได้เลยนะครับตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับยำทะเลนัวอ่า